ช่วงมุสลิมโฟกัสกับกระทรวงการต่างประเทศ ประเทศมาเลเซียในอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งในเครือจักรภพอังกฤษ ก่อนที่อังกฤษจะถอนตัวออกไปจากภูมิภาคนี้ จึงได้ทิ้งมรดกสำคัญอย่างหนึ่งไว้ให้กับมาเลเซีย นั่นคือการวางพื้นฐานระบบการศึกษาที่มีความใกล้เคียงและสอดคล้องกับประเทศอังกฤษทำให้เยาวชนไทยนิยมศึกษาต่อในประเทศมาเลเซีย โดยเฉพาะในหมู่ชาวไทยมุสลิม เหตุผลที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจเลือกมาเรียนต่อที่มาเลเซีย นอกจากด้านภาษาแล้ว ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะปัจจัยด้านสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตในแบบฉบับของชาวมุสลิมนั่นเอง
ทางสถานทูตไทยณกรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลนักศึกษาไทยในมาเลเซียเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะคะ ค่ะถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ ในการที่จะพัฒนาบุคลากรของชาติเนี่ยนะคะปัจจุบันเนี่ยมีนักศึกษาอยู่ในมาเลเซียเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าคนนะคะอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในระดับมัธยมนะคะ ซึ่งเราก็ให้ดูแลนักศึกษาเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยนะคะเราก็มีการจัดโครงการกิจกรรมต่างๆสำหรับนักศึกษาในการสนับสนุนนักศึกษาเนี่ยอย่างเช่นระดับมัธยมเนี่ยเราก็จัดการแนะแนวทางการศึกษาของนักศึกษาระดับมัธยมเนี่ยนะคะซึ่งจะจบการศึกษาในประเทศมาเลเซียและกลับไปประเทศไทยเพื่อให้เขามีแนวทางที่จะดำเนินชีวิตต่อไปสนับสนุนทางด้านโครงการทางด้านสร้างความเข้มแข็งแล้วก็ให้มีโอกาสเนี่ยมีส่วนร่วมกับนักศึกษานานาชาติต่างๆซึ่งตามมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีการจัดอย่างเช่นว่า งานแสดงวัฒนธรรมอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีส่วนที่จะช่วยสนับสนุนโดยให้ทั้งสิ่งของทั้งการชุดแต่งกาย ประจำชาติทั้งด้านอาหารอะไรเนี่ยนะคะเราก็สนับสนุนนักศึกษาอย่างเต็มที่ซึ่ง นักศึกษาก็ เข้ามาปรึกษาหารือที่สถานทูตเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ ในงานด้านวัฒนธรรมเนี่ยรู้สึกว่านักศึกษาเราเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็ทำได้ดีนะคะเพราะเอาการเครื่องแต่งกายไทยไปแสดงแล้วก็ รวมทั้งอาหารไทยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นที่ชื่นชอบของมาเลเซียอยู่แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะในการสร้างไมตรีกับนักศึกษาต่างชาติต่างๆนะคะหรือว่าอย่างในฤดูถือศีลอดเนี่ยค่ะเราก็จะไปเยี่ยมเยียนนักศึกษาเป็นประจำเลยนะคะคือทางสถานทูตก็จะออกไปเยี่ยมเยียนนักศึกษาที่ถือศีลอดเนี่ยให้กำลังใจแล้วก็เราก็เอาผลไม้อย่างอินทผลัมเนี่ยไปมอบให้นักศึกษาและบางครั้งเราก็สนับสนุน ทางด้านงบประมาณสำหรับจัดเลี้ยงนักศึกษาในการละศีลอดด้วยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำต่อเนื่องกันมาทุกปี แล้วก็ถือว่าท่านทูตก็ถือว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องให้การสนับสนุน นอกจากนั้นเนี่ยเรายังรับนักศึกษาที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะคะมาฝึกงานที่สถานทูตด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้สร้างความเข้าใจความใกล้ชิดระหว่างนักศึกษา มุสลิมและนักศึกษาไทยพุทธเนี่ยนะคะให้ผสมกลมกลืนกันและให้เข้าใจถึงการทำงาน ของรัฐบาล ซึ่งนักศึกษาเหล่านี้เมื่อมาฝึกงานที่สถานทูตแล้ว ก็มีบางส่วนที่กลับเข้ามาเนี่ย ทำงานที่สถานทูตด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นความคืบหน้าที่ดีนะคะในการสร้างความใกล้ชิดระหว่างข้าราชการกับนักศึกษานะคะ
ความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถานทูตไทยณกรุงกัวลาลัมเปอร์กับนักศึกษานั้นเป็นไปอย่างดี ซึ่งเราจะมาฟังความรู้สึกของตัวแทนนักศึกษาไทยในประเทศมาเลเซียครับ
ในนามสมาคมนักศึกษาไทยในประเทศมาเลเซีย ซึ่ง ทางสมาคม ได้มี กิจกรรมมากมายในการให้ความช่วยเหลือกับนักศึกษาไทยที่ว่าศึกษาอยู่ในประเทศมาเลเซีย ซึ่งหลักๆที่เราได้ก่อตั้ง สมาคม เพื่อที่ว่าเราจะ เป็น ตัวเชื่อม ระหว่างนักศึกษา และก็ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อที่ว่าจะได้ให้ความช่วยเหลือในการเป็นอยู่ในการใช้ชีวิตในประเทศมาเลเซียนะครับ ในการเรียนในการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศมาเลเซียนั้น จะมีความแตกต่างออกไปหลากหลาย ในเชิงทั้งบริบทในการศึกษาและการเป็นอยู่ ของพหุวัฒนธรรมนะครับด้วยหลักการที่เราได้จัดทำกิจกรรม ให้กับน้องๆนักศึกษาไทยในประเทศมาเลเซียนั้น จะมีนโยบายหลักๆที่เราให้ความช่วยเหลือและก็ สร้างความสัมพันธ์ พี่น้องไทยมุสลิมด้วยกันทั้ง มุสลิมและต่างศาสนิกนะครับ จะมีในด้านทั้งด้านกีฬา ด้านพหุวัฒนธรรม ด้านการสร้างเครือข่าย ด้านจิตอาสา เป็นต้นนะครับ สำหรับในกิจกรรมที่เราได้ทำของ ศาสนาและวัฒนธรรม จะมีออกไปเป็น2รูปแบบ 1 จะเป็นกิจกรรมของ วัฒนธรรม Culture Night ซึ่งเราก็ได้รับการสนับสนุนจากสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ในการ support ในด้านอุปกรณ์และก็งบประมาณต่างๆ เพื่อที่ว่าเราเผยแพร่วัฒนธรรมไทยของเราในประเทศมาเลเซีย และ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมของเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นกิจกรรมของละศีลอด ซึ่งเราก็ได้รับ สนับสนุนจาก เอกอัครราชทูต ไทยประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ ในการ ให้งบประมาณที่เราได้ละศีลอดได้ใช้จ่ายในเดือนรอมฎอน นะครับ และก็จะมีกิจกรรมหลักเป็นกิจกรรมต่อเนื่องที่เราได้ทำกัน มานาน นะครับ เป็นกิจกรรม Selamat Hari Raya ซึ่งจะเป็นกิจกรรมเชิงเสวนา เชิญผู้รู้ จากประเทศไทยและก็ในมาเลเซีย เพื่อที่ว่า ได้มา แบ่งประสบการณ์ มา ให้ความรู้ในด้านศาสนา ในการใช้ชีวิตตามหลักรูปแบบศาสนาอิสลาม โดยในหลักการของพหุวัฒนธรรมในการมาอยู่ต่างประเทศ
การศึกษาในต่างแดน หากนักศึกษามีสถานที่หรือบุคคล คอยให้การช่วยเหลือให้คำปรึกษา และแนะแนวในทางการใช้ชีวิต เพื่อความเข้าใจในสภาพแวดล้อมนั้นๆ ถือเป็นการสร้างความมั่นใจในการดำเนินชีวิตในต่างแดน และส่งผลในการเรียนการศึกษาที่สัมฤทธิ์ผลต่อไป